พอตอนที่เราจะปรับความยาวของเข็มนะ เห็นไหมว่าเครื่องตัวนี้มันจะมีหัวมันอยู่ตรงเนี้ย อันนี้คือมิ้มพันเทปเอาไว้นะ แต่ว่าพอตอนที่เราไม่ได้พันเทปใช่ไหมมันก็จะเป็นสีดำๆปกติเหมือนเป็นสีเครื่องมันเนี่ย ให้เราปรับแบบเนี้ยหมุนแบบเนี้ยแล้วปรับนะ เพราะว่าบางทีอ่ะพอตอนที่เราเป็นมือใหม่เราอาจจะแบบได้เครื่องมาที่มัน setting แบบเป็นเข็มยาวเกินไปเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เป็นเข็มยาวแบบเนี้ยแล้วเราอาจจะแบบสักไม่ได้เพราะว่ามันยาวเกินไปใช่ไหมพอตอนที่เราปรับให้เราปรับแบบนี้นะ นี่หมุนแบบนี้เห็นไหมมันก็จะสั้นลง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 พอตอนที่เราปรับให้เราปรับแบบนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะเคยสั่งไปแล้วแบบปรับเข็มไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยมิมก็จะมาให้ดูว่ามันปรับแบบนี้นะ แต่สำหรับคนที่สั่งเครื่องกับมิมไปอ่ะมิมเชื่อว่าทุกคนจะปรับเป็นอยู่แล้วแหละ เพราะว่าถ้าไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ถามกลับมาในแชทได้เลยนะ ถ้ามาคอมเมนต์ตอบอ่ะมันจะต้องใช้เวลาในการแบบเข้ามาตอบเพราะบางทีคอมเมนต์มันเยอะอ่ะแต่ว่าถ้าเออใครที่สั่งจากมิมไปก็ทักสอบถามมาในแชทได้เลยนะคะ นี่วิธีการปรับก็ปรับอย่างนี้ หมุนแบบนี้ง่าย ๆเลย